โอ้ยยำสีชมพู อัดเดาสูงเบย เฮ้ยยิ้มมังร่างยิ้มดิร่างยิ้มดิร่างยิ้ม
ใจกูไม่ตกโรคว่าป้ากูปีนี้ถ้าไม่ได้แต่งคนละคนแล้วนะว่าโยไม่ทุกแล้ว มึงอาได้อะไรกูแพ้ไหนแกใช่ห้องแดดมันแต่จะปังกูเก้นจดหมายไปบอกกับกูแต่งแล้วอ้าว อีแต่งกับกูอย่ามันกูจับตาย โอมาเถิดมากระไรแม่มา เข้ามานักนะทำไมอุบาทนักหนาอยากตามตัวว่าเข้ามาได้เร็วไหม ถ้าเข้ามาเร็วและต้องจะรีบแต่งรับแต่งให้เคลียร์กันดังขวับเอ้ยให้ตายไว เข้ามาเรียงหน้ามาที่พี่และแทงด้วยเกล็ดเล่มนี้ ต้องบรรลัยผมมาสองคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านอย่านึกรำการเลยพี่เอกกระใจถ้าทองจะแต่งและโตจะจับจะจับจะจับให้ตายองไว้อะ มาจะจับอยู่บนหัวกู นำกว้านร่วมอยู่คลอกแคลกคลอกแคลก เกิดแม่มรุดใจว่ากูละกูไล่ทางเงินกูบอกกัน พี่ได้ไหมลูก อุบาทกันอุบาทอุบาทอุบาท แต่อุบาทจริงนี่มึงก็อุบาทจริง ตั้งอุบาทตั้งเบลอ ขันมันก่อนเตียงแล้วมาจนกัน มาจนเนอมากวัดกันไอ้ต้องเอาก้าวไปแยก กูว่าเก้นรู้มาเพื่อความเป็นตั้มแย้มงอเปรียบกันทำเพื่อกูแยกจะแม่มกบกูตั้งร่องตัว ชาติเปรตอุบาทโจ้เรื่องของพี่พิมพ์กูไม่จบเลย จริงเราก้าวไปห้ามเพื่อความเป็นตั้ม เอากูไม่กบเลยพูดแล้วนี่ควายเล็กใต้หน้ากับกูไม่กบแล้ว ทำไมพี่ทองรถควายเล็กกูโบต้าชอยจ่าดูบาท ใต้หน้าเจ็ดกูถ้ากลัวว่ามันนี่เจ็บหลกโล ป้าขึ้นตั้งมันด้นลาดยางไม่ได้จึกจักจึกจักจึกจักกูป้าก้าวตั้งร่วนยางพอก็ป้าก้าวตั้งร่วนยางมันไปคนจึกจักจึกจักบุกปายากาหยัดแม่มบ่รางอยู่หน้าบอกไหม เคยควายเล็กเลย มันได้เลยดอกหลอกวางกูหลอกแคบเจ็บผมจีไม่ตันวืมแปดลงบอก พ้นปรากฏซ้อมแปดรอยอย่างมันมันกันดิ ใช่จนเอาตัวต่อยางเลย ไม่ใจเบียร์มึงไม่ใจเบียร์กูเบียร์เลยเบียร์กูไอ้ขาใต้หน้านุ่งหลง ไอ้ร้อยเป็นเขากว่าเบียร์ ไอ้กายโต้นี่จ่าอากาศกูไม่จบ จริงกูบอกตรงๆ พี่ทองโกรธทำไมคือเครียดมันจบกินก็เผื่อนแต่ก็เองกินเนี่ยเออ ชาติเปรตแล้วผมชาติหน้าจอกอีไทยเลยแกพอไอ้ตู้ใช่หัวจนกันวันคนกันในบอลพอหัวจนกันตึ้งแต่งกันเลือดออก พอตู้เสียได้เลือดเราใช้ผ้าตัวไปรองหัวเย็บได้บอล กูเตือว่าพอกูตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายสักทีก็พอกันโลกแกได้กินหลาบเลือดหัว เปรตกันกูถือว่าก้องจอบกูเอาหัวให้โต้จอบเก่งกันกับหัว ท่านกูเอาแต่ตั้งหัวกับนางงามยืนอยู่กูยอมเอาหัว เก่งเออกูไม่กูเอานางงามอ่ะเนี่ย มึงเอานางงามเออกูก็เอานางงาม ถ้าพอยืนยืนลูกระเบิดลงตึม ข้าหัวคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่ง ข้านางงามคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่งช่วงของข้าในรอบบานหนึ่ง หัวข้าหัวเนี่ย หัวข้าหัวหัวแต่แม่มึงเลย ใจไม่เอาข้านางงามมัน พ่อละแต่ตัวกูแก่เครียดกันเลยละ แก่เครียด แม่มจีบคู่ กรากไล่ตั้งตัว โอ้เป็นกรากไม่ใช่เป็นกันไอ้ไอ้เว้ย ก็ยังรักทิพลานกำเพลาเลยไก่มาก็เป็นกรากมาได้ไหม เออ นี่กูแต่เป็นนี่